ไปตัดแตงโมมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นแตงโมที่รถปลูกเองนะ สวยๆเนี่ย ไม่มีแบบอันนี้เลยนะ อ่ะ มิสเตอร์ผ่าดิ มาดูข้างในดิ จะน่ากินขนาดไหน จะแดงไหม เพิ่งเคยปลูกนะ ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะ โอ้ Tiene espera más, yo creo. โอ้
¿Qué quería? Que estuviera más roja. Pero está buenísimo.
Yo creo que sí.
Oh, no.
A mí no me gusta, pero
No, tiene que esperar más.
Que había que esperar más.
ต้นแตงหนามนะคะ รถกำลังจะมาตัดยอดมันทิ้งนะ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ เดี๋ยวมันก็คงจะตายแล้ว รถก็เลยกังวลว่าเดี๋ยวไอ้ที่มันกำลังออกอยู่เนี่ย มันจะไม่แก่ซะก่อน เพราะว่าต้องรอให้มันเหลืองนะ ถึงจะเก็บกินได้ค่ะ ยังเขียวอยู่เลย ลูกใหญ่อยู่นะ แต่ยังเขียว ตัดออกให้หมด นี่เห็นไหม นี่ก็เป็นอีกลูกนึงนะ ลูกใหญ่นะ ปีนี้ปลูกแบบลูกใหญ่มากเลย นี่ ลูกใหญ่กว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เคยซื้อกินนะคะ นี่นะ อ๋อ อันนี้กำลังออก รอมันเหลืองก่อน เหลือง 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 เหลืองเลยนะ นี่ ซ่อนอยู่นี่อีกลูกนึง ตัดให้หมด จะได้ไม่ต้องงาม เยอะเกินไป ลูกเล็กน่ารัก เดี๋ยวรอดูมันเหลืองก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาเก็บมันไปกินนะ หนามแหลมแหลม เหมือนทุเรียนเลยค่ะ ทุเรียนสเปนนะ <laughs> ทุเรียนมันเครือนะคะ จับเบาๆ จับเบาๆนะ เดี๋ยวต้มยำตื่น จับต้มยำเบาๆสิ
La mano arriba, mueve la cadera, danzando duro, la mano arriba.
Toma.
อืม
Oh, adentro, come. Ah,
อืม
Bien, a ver tú. Ah.
วันนี้เราอยู่ไหนกันลูก เราอยู่ไหนกันคะ พาลูซี่มาดูเห็ดนะคะ ว่ามันออกหรือยังนะ ยังค่ะยังไม่มีเห็ดนะอันนี้เป็นป่าสนที่รถมาประจำนะคะ ทุกปีเลย ใกล้กับที่รถเก็บหอยเม่นนะ วันนี้พาลูซี่มา <laughs> ลูซี่ตื่นเต้น เพิ่งตื่นน่ะ อะไรลูซี่ยังไม่เคยมาทางนี้เลย นะ ไม่มีเห็ดเลยยังไม่โผล่น่าจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะ ให้ฝนตกอีกสักอาทิตย์หนึ่งก่อน น่าจะมีละ อันนี้จะเป็นเห็ดแครอทนะคะ แถวนี้นะ ที่เราเก็บเห็ดส้มค่ะ กุ๊กกู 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 อ่ะกินน้ำก่อน กินน้ำหน่อยนิดนึงนะคะ ไม่เวียนอ่ะอีกนิดนึงเอาไหม อีกนิดนึงเอาอีกไหม โอ้ย <laughs> ระวังล้มนะลูกนะ เดินไปไหนระวังล้ม แถวนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่มองไปก็จะเป็นทะเล เห็นไหม
เห็ดก็ไม่มีให้เก็บนะคะ ลูซี่บอกว่ามามีอยากเข้าเต้า ก็เลยต้องพาลูซี่มาเข้าเต้าตรงนี้เลยค่ะ ข้างทาง เดินกลับบ้านกันแล้วค่ะ อากาศเริ่มเย็นลงมาเรื่อยๆแล้ว สองข้างทางป่าข้าวโพดทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นผักกาดเขียวค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มปลูกกันเรื่อยๆแล้วนะคะ เราก็จะได้กินหัวมันด้วย ต้นอ่อนมันด้วย หัวไชเท้าค่ะ ประมาณช่วงปลายปีนะ เราจะได้กิน ต้นอ่อนเราก็จะได้กินเรื่อยๆค่ะ ตอนช่วงเดือนตุลาคม แล้วก็ดอกมันก็จะสีเหลืองตอนช่วงหน้าร้อนค่ะ
มาเรื่อยๆมากับแม่ เร็ว ดูสิ เดินมาเดินมาลูกเดินมา เร็วเร็วเร็ว อย่าล้มนะ อย่าล้มนะ มาเร็ว Hola. Hola ดิ Hola. มาเร็ว มาเร็ว Rápido ลูซี่ เว่งลูก มานี่ หนูจะไปไหน No. ลูซี่ มาไม่ไปนะ ลูซี่ Ven, casa. Vamos. Vamos, vamos, ven. Ven. Vamos ลูก เร็ว ลูซี่ มาจับมือแม่ มาเร็ว จับมือแม่ก่อน เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมาก
เดินกันไปหยุดกันไปเรื่อยๆค่ะ เหนื่อยแล้ว ลูซี่อยากจะเดินด้วยค่ะ
ลุกมาลูก ลุกเร็ว ลุกขึ้น เร็ว จะถึงบ้านแล้วลูก
ถึงบ้านกันแล้ว 6 โมงกว่าๆแล้วค่ะ เดี๋ยวพาลูซี่ไปกินข้าวด้วย เดี๋ยวคลิปนี้ไปกันก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ